สวัสดีครับมาดูแนวทางหุ้นรอบบ่ายนะครับหุ้นรอบบ่ายจะเป็นชุดของสองตัวล่างนะครับรูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวนะครับหุ้นรอบบ่ายกับกันนะครับใน YouTube กับ Facebook ผมจะลงแบ่งปันเฉลี่ยกันไปวันจันทร์กลางคารเป็นหลักนะครับถ้าไม่ติดอะไรนะครับทั้งห้าชุดนะครับส่วนนั้นที่อยากจะตามทุกวันหรือว่าอัดทั้งปีก็ในไลน์กลุ่มนะครับปีละหกร้อยบาทตามอัดได้ทั้งปีนะครับ หุ้นรอบบ่ายสองตัวล่างของสามรอบนี้เค จีนห้างก็ลงไว้ในไลน์กลุ่มแล้วเหมือนกันนะครับ นะครับหุ้นรอบบ่ายนะครับอังคารยี่สิบเจ็ดนะครับ เลขห้า ห้าสิบสามนะครับคำว่ารูดขึ้นลงยี่สิบสี่ตัวคือห้าสิบสามบวกยี่สิบสี่ได้เจ็ดสิบเจ็ดนะครับ ห้าสิบสามลบยี่สิบสี่ได้ยี่สิบเก้านะครับคือกดตั้งแต่สองเก้าสามศูนย์ไล่ไปถึงห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ไล่ไปถึงเจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ดนะครับครบครบคือสี่ สี่สิบเก้าตัวนะครับ แต่เดิมตอนกดจริงบางท่านอาจจะสุ่มตัดทิ้งเอาได้บ้างนะครับแต่จะตัดตัวให้ถูกออกนะครับหรือจะรูดครบก็ดีครับปลอดภัยที่สุด แล้วก็อันนี้เป็นไลน์กลุ่มนะครับทักทายได้ในไลน์ ไอ ดี นะครับทักทายได้นะครับแล้วก็ เนื่องจากมันมี สองสาม รอบแล้วครับนิเคถูกคือหยุดก็ปลอดภัยที่สุดนะครับนิเคไม่ถูกเบิ้ลทบไปที่จีนทบไปที่ห้างนะครับ โอเคนะครับแล้วเดี๋ยวมาลุ้นผลกันนะครับ หุ้นรอบบ่ายนะครับของวันอังคารนะครับ